เอา ไปออกไปออกไปออกไป ออกไปออกกันแล้วติดหน้าเยอะ แล้ว ให้ฉลามชลช่วยล่อแล้ว ลิงลมลิงลมมีรายการที่ 5ครับเจอกันวันที่5เจอกันครับที่ค่ายมวยสามารถเพชรรุ่นยิม ฉลามชลช่วยล่อเป้าหน่อย ออกไปพี่ต้าเขารับได้หมดเราออกไปออกไปละออกไปละ โอ้ยเตะหนักไว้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  เตะหนักไว้ ออกไปเรื่อย30ครับ ลมติงลี่ครับยังไม่เคยต่อยนะครับเจอโอ้ย ไป30พูดผิด พูดผิดว่าใหม่ วันที่5ครับวันเกิดคุณมาศครับ ลิงลมติงลี่ สามารถ พยัคฆ์อรุณ ที่ค่ายครับสายไหม30ครับดูฟรีดูฟรีดูฟรี วันที่5ธันวาครับวันเกิดครูมาศ ยังไม่เคยต่อยนะครับลิงลมติลี่ยังไม่เคยต่อยกันยังไม่เคยต่อยกัน เจอกันแน่นอนครับเจอกันแน่นอน เจอกันแน่นอน วันนี้ให้ฉลามชลล่อเป้าไว้ก่อน ล่อเป้าเรื่อยๆก่อน วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน วันนี้ลิงลมหยุดวันนี้ซ้อมเร็วหน่อยซ้อมเร็วหน่อย เตะเป้าไปเรื่อยกัน เตะรอพวกก่อนพวกยังไม่มาจากโรงเรียน เฮ้ยดูลิงลม ขึ้นชั้นกับฉลามชลหน่อยวันนี้ ก่อนเจอติงลี่ต้องผ่านฉลามชลไปก่อนนะเว้ย ก่อนเจอติงลี่ต้องผ่านฉลามชลไปก่อนนะลิงลม แล้ว ระวังระวังระวัง แล้ว วันที่5เจอกันครับลิงลมติงลี่ ลิงลมติงลี่วันที่5ครับวันที่5วันที่5และวัดชั้นหน่อย วัดชั้นฉลามชลหน่อยวันนี้แล้วคืนดิคืนดิข้างนี้และคืนไปเลย คืน และคืนไป คืนไปโต้ไปและดี อย่าไปนิ่งคืนเร็วๆเลยปรับคืนจับจับคืนจับคืนจับคืนเลย แล้วเขาหมดแล้วนะเขาหมดแล้วนะเขาเพิ่งกลับมา เขาเพิ่งกลับมาได้2 วันเองแล้วเดินไปดิ ออกไปดิออกไปดิโหยไปให้เขาล่อเป้าไปได้ ออกไปดิแล้ว ออกไปดิออกไปดิโอ้ยออกไปดิออกไปดิแล้วดึงแล้วเอาดึงแล้วเอาอะไรก็เอาไปก้มรับเขาอีกแล้ว หลงแข้งอีกแล้วหลงแข้งแล้ว ออกไปดิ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 ออกได้ออกไปดิ โอ้ยเขาเลือกแล้วเขาเลือกแล้วเลือกเป้าแล้วแล้ว ผ่านฉลามชลติงลี่เองก็ต้องผ่านได้อยู่แล้วแล้ว เอาดิ โอ้ยไม่เตะไม่เตะไม่เตะ แล้ว เดี๋ยวนะเล่นไปยาวๆเลยเล่นยาวๆเลยเล่นยาวๆเลย เดี๋ยวคืนแล้วโอ้ข้างนั่น แหละ ไปคืนไม้ขวาคืนคนละข้างไปเลย แหละ โดดเตะได้โดดเตะไปแหละหันเล่นไปแหละจะได้มีฝีมือ อย่าไปก้มรับดิเขายึกออกตีนเลยตายึกมาดิยึกมาออกแข้งเลยยึกต่อยดิ นั่นออกไปเลยดิ ไปรอบังทำไมอ่ะ ยึกออกก่อนยึกออกเลยยึกออกเลยเขาจะถีบจะอะไรก็ช่างเขาจะหลอกจะอะไรก็ช่างออกไปเลย แล้ว แล้ว โอ้นี่ มีหลายแหละยึกเลยต้าต่อยไปต่อยดิต่อยดิ เขายึกออกก่อนเลยแหละเขาจะหมุนไปเลยถ้าต่อยจริงๆอ่ะ เพราะว่าแข้งมันแรงกว่าจังหวะเขาเข้ามาอยู่แล้วเขาเข้ามาแรงอยู่แล้ว นั่นแหละ ทางซ้ายทางขวาล่ะเขายึกมาเอาดิ ออกเร็วกว่านั้นอีกหน่อยนึงแหละ เขายึกอะไรก็ปุ๊บก่อนเลยออกก่อนเลยเอาดิแหละ แหละ หัดเล่นให้เคยไว้จังหวะเนี้ย พอเขายึกมาอย่าไปก้มรับอย่าไปยืนรับเขายึกมาออกเลยออกแข้งเลย ไม่เตะหรือเราจะถีบอะไรก็ได้แล้วแหละ แล้ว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  เออเล่นให้สนุกไปเล่นให้สนุกไปแล้ว เล่นให้สนุกไปอะไรอยากออกไป แหละ แหละคืนเร็วๆแหละเกี่ยวแล้วก็คืนเร็วๆ ต่อยแล้วออกตีนตามด้วยแหละพับได้พับพับได้พับพับได้พับแหละ หัดเล่นไปเล่นเชิงไม่มีแพ้ชนะ แล้ว ได้ทั้งคู่อยู่แล้วแล้ว โอ้ย พี่ต้าก็จะได้แรงเล่นกับเองเพราะพี่ต้าแล้วเขาพูดกลับมา แล้วออกก่อนเขาสองทีได้สองทีไปไม่เตะแล้วไปเก่งรับทำไมอ่ะ สองทีได้ก็สองทีไป ไปเตะแล้วต้องรอให้เขาโต้ทำไมอ่ะออกไปเลยออกได้เปรียบออกไป โอ้ยออกไปได้ออกไปได้อย่าเพิ่งหมดเด้ อ่ะเอาดิขึ้นเนี่ย อย่าเพิ่งหมดเด้อะไรวะ อ่ะโอ้ยลิงลมหมดแล้วเว้ย